วัชรปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร เริ่มตั้งแต่ชื่อเลยก็คือวัชระ แปลว่าเพชร สิ่งที่แข็งที่สุดสิ่งที่คมที่สุด ที่จะสามารถตัด ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ในที่นี้ก็คือในเรื่องการตัดกิเลส วัชรปรัชญาปรัชญาในความหมายก็คือเป็นภาษาสันสกฤตภาษาบาลีก็คือปัญญานะครับ เราก็ใช้คำนี้ไปแปลคำว่า philosophy มาใช้ในภาษาไทย คือถ้าว่าจริงๆก็คือ ปรัชญาของ สำนักโน้นสำนักนี้ปรัชญาของคนนั้นคนนี้ก็คือปัญญาหรือความคิด ของนักคิด คนนั้นๆนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่าปารมิตานี่ถ้าเป็นคำเป็นภาษาบาลีก็คือบารมีนั่นเองก็คือการ ทำให้เต็มการทำให้บริบูรณ์การ